ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ครับเจ้านี้ ก็ฟังมาคู่ล่าง คู่เดียวกลับตัว หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันมาอย่าง เร็วทันใจด้วยครับ ต่อมาครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยบนห้าตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาห้าหกแปด เก้าหนึ่ง ห้าหกแปดเก้าหนึ่ง ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ ยินดีด้วยครับ ท่านผู้ชมที่สอบผ่านเมื่อวานด้วย ต่อมาครับ เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง เด่นหน่วยล่างเด่นหน่วยล่าง เจ้าของข้อมูลก็ฝากมา แปดศูนย์สองสี่ แปดศูนย์สองสี่ ฝากมาสี่ตัวไปต่อครับใบนี้เอกพฤหัส ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ เจ้าเอกพฤหัสก็ฝากมาหก ฝากมาเด่นหกก็ผ่าน หกก็ไป ผ่าน สิบล่าง แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ตัวอะไรไปดู แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดฝากมาแปดตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลย ท่านผู้ชมท่านใดที่ มีอะไรก็ อีเมลให้เอ็กมินได้นะท่าน ส่งอีเมลให้เอ็กมินได้นะ ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาครับใบนี้ Rujilek นากา สิบน้อยบน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ เป็นอดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เป็นแนวทางสิบหน่วยบน อดีตที่แล้วก็ผ่านหนึ่ง ผ่านหนึ่งแล้วก็ผ่านเก้า แนวทางใหม่นี้ครับไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ที่ สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ฝากมา ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางเด่นบูน ศูนย์สองสี่แปด ศูนย์สองสี่แปด เป็นแนวทางเด่นบน อดีตที่แล้วก็ฝากมา หนึ่งห้าหกแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ศูนย์สองสี่แปด ต่อมาครับเจ้านี้ รักชนกมีโชติครับท่านก็ฝากมาแนวทางดับบนตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับสี่ดับสี่ตัวเดียว ฝากมาดับสี่ตัวเดียว ใบนี้ ครับก็เป็นแนวทาง ของ X วันชายแนวทางสิบหน่วยบน หนึ่งสองหกเจ็ด จับคู่หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองหกสองเจ็ดหกเจ็ด ก็ฝากมาสี่ชุด ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง เลขเด่นประจำวัน ก็ฝากมาเด่นที่ สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด ก็ตรงกับวันพุธ ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง สามเจ็ดสามศูนย์สาม โทษทีสามเจ็ดสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ก็ฝากมาสองชุดสองตัวแล้วก็ชุดเดียวสามตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของแม่หน่อย ฝากมา เป็นแนวทาง สี่กับเก้า ศูนย์สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ้าเมหน่วยก็ฝากมาอีกหนึ่งมุม ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นทานดับ ฝากมาดับห้า ฝากมาดับห้า ตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ที่เข้าใจและก็ติดตามแอดมินมาประจำท่านใดที่มีอะไรจะสอบถามก็ Email มาได้ ต่อมาครับ เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางของเอกเกษม แนวทางเด่นบนสามตัวสี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ และก็จับคู่เด่นสี่หก แปดหกศูนย์หก สี่เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด สี่สามแปดสามศูนย์สาม สี่ห้าแปดห้าสามห้า เป็นแนวทางคู่ต้นบน ฝากมาเป็นแนวทางด้วย ต่อมาครับใบนี้ เจ้านี้ครับฝากมา แนวทางเด่นล่างสามตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วห้าหกเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาใบนี้เลย เอ็กซ์ ไนน์ ศูนย์ศูนย์แปดแปด เน้นแปดศูนย์ แปดแปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ วิ่งลูกศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน เอ็กซ์ ไนน์ ครับท่าน เอ็กซ์ ไนน์ แบ่งปันแนวทางมา ต่อมาครับเจ้านี้กัปตันแนวทางสน.บน เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง เจ้าของแนวทางก็ฝากมา สามตัวเป็นแนวทางสน.บน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมา แล้วก็ขอบคุณแนวทางที่ฝากมาอย่างเร็วทันใจด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม